จะโดนว่าเป็นผู้หญิงที่หลอกแต่งงานเพื่อที่จะได้มาอยู่เมืองนอก สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star แล้วนะคะที่ Star UK StarTV นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องเมียฝรั่งอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราววันนี้เราจะมาคุยกันทำไมนะคะทำไม ฝรั่งถึงเลิกกับเมียไทยนะคะ โอเค เรามาดูกันก่อนเลยว่าสาเหตุนะคะ ส่วนมากแล้วทำไมฝรั่งถึงเลิกกับเมียไทยภรรยาคนไทยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า พอคบกันไปสักพักนะคะ มันเข้ากันไม่ได้นะคะ เข้ากันไม่ได้ในที่นี้มันก็มีหลายหลายสาเหตุ อาจจะเป็นการที่คบกันแล้วมุมมองชีวิต มุมมองการใช้ชีวิตไม่ตรงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่เมียไทยแบบที่ต้องเลิกกันนะคะ สาเหตุที่พอแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วทำไมถึงเลิกกันนะคะ แล้วก็ภาษานะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ความอดทนมีไม่มากพอนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เลิกกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจจะไปเป็น มีชู้หรือว่ามีคนที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เหตุการณ์อยู่ในบ้านนี่แหละ การที่ต้องทำงานบ้านแชร์งานกันแบ่งงานกันทำอย่างเงี้ย ฝรั่งบางคนก็เห็นแก่ตัวซะเหลือเกินนะคะ คิดว่าเอาผู้หญิงไทยเข้ามาอยู่ในประเทศนี้แล้วก็คิดว่าให้เขาเป็นคนใช้โน่นนี่นั่นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงก็ไม่ทนเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสาเหตุที่คิดว่า ทำไมผู้หญิงไทยถึงเลิกกับสามีชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงไทยอาจจะไปเจอผู้ชายที่ดีกว่า อาจจะเป็นคนดีกว่า หรือเป็นคนรวยกว่า หรือว่าเป็นคนที่แบบมีฐานะที่มั่นคงกว่าอะไรแบบนี้นะคะ มีหน้าตาดีกว่านะคะ เนี่ยเราไม่ได้เหมารวมว่าเป็นผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ แต่สายจะบอกว่า มันมีเหตุแบบนี้อยู่จริงๆนะคะ เหมือนแต่งงานมาอยู่ที่นี่พอได้วีซ่าแล้วก็ แบบปีกล้าขาแข็งอยู่เองได้ทำอะไรเองได้นะคะ ก็ตีจากนะคะ ตีจากคนที่เขาเอาคนมาที่นี่แล้วก็ไปหาลู่ทางเพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนั่นเองนะคะ มันมีหลายประเภทมาก อันนี้สตาร์ไม่ได้เหมารวมว่าผู้หญิงทุกคนเป็นนะคะ แต่สตาร์จะบอกว่า มันมีนะคะ มันมีผู้หญิงประเภทนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีนะคะ คนในกลุ่มเนี้ย จะโดนว่าเป็นผู้หญิงที่หลอกแต่งงานเพื่อที่จะได้มาอยู่เมืองนอก แล้วทีเนี้ยพอเขาไปพูดต่อพูดต่อกลายเป็นว่าแบบ ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งหมดนะคะ ก็เลยเราต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่า เหตุแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าผู้หญิงไทยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะระวังมากๆนะคะ ในการที่จะแต่งงานกับใครสักคนนะคะ เช็ค background โน่นนี่นั่นนะคะ ว่าครอบครัวเธอเป็นยังไง พื้นฐานของคนที่เขาแต่งงานด้วยเป็นยังไงนะคะ บางคนไม่แคล้วนะคะ ขนาดเช็คอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมาตกอยู่ในสภาพที่เอาคุณเธอมาอยู่ที่นี่มาสร้างครอบครัวนะคะ ผลสุดท้ายก็โดนหลอกให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นสารพัดนะคะ หลอกให้เอาบัตรเครดิตไปใช้ที่เมืองไทย หลอกให้ไปสร้างบ้านให้ที่เมืองไทย หลอกให้แบบพาลูกที่ติดกับคนไทยแล้วมาอยู่ที่เมืองนอกแบบนี้ก็มีนะคะ ซึ่งดิฉันเคยเห็นมาแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร คือเขาทำให้ทุกอย่างพอมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ตัดสินใจที่จะเลิกกันไป แล้วก็ มาเป็น single mom แล้วก็ขอบ้านรัฐบาลอยู่นะคะ อันนี้คือชีวิตจริงๆที่คนไทยเจอและชีวิตจริงๆที่ฝรั่งที่มีเมียไทยเจอนะคะ EP นี้สตาร์ก็ต้องพูดไว้แค่นี้ว่านี่คือสาเหตุหลายๆอย่างที่ทำไมเขาถึงเลิกกันนะคะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่ใน EP หน้านะคะ สาย.ฝเมาส์มอยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ